สวัสดีครับ มาพบกับวิเคราะห์บอล by 3สเต็ปเทพกับฟุตบอลประจำวันศุกร์ที่ 2 พฤษภาคมนะครับ เราคัดให้กันเน้นๆกับฟุตบอลลีกใหญ่อย่างศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษคู่ระหว่างแมนซิตี้กับวูฟแฮมตันกันโชซิลาอิตาลีคู่ระหว่างโตริโนกับเวเนเซียลาลิกาสเปนคู่ระหว่างราโยเบเยกาโนกับเคตาเฟ่บุนเดสลีกาเยอรมันคู่ระหว่างไฮเดนไฮม์กับโบคุมลีกเอิงฝรั่งเศสคู่ระหว่างนิสกับแรงเฟิร์สดิวิชั่นเบลเยียมคู่ระหว่างเวสเตอร์โลกับเดนเดอร์เอลีกออสเตรเลียคู่ระหว่างเวลลิตันฟินิกกับเพิร์ธกอรี่และเซนทรัลโครสกับบริสเบนรอและนี่เป็นทีเด็ดฟุตบอล 8 คู่เน้นๆที่เราหยิบมาฝากแฟนๆให้ได้ร่วมลุ้นร่วมเชียร์ไปพร้อมกันในวันนี้ครับส่วนใครนะครับที่อยากจะมีกลุ่มเอาไว้พูดคุยและเปลี่ยนเกี่ยวกับเรื่องของฟุตบอลหรืออยากจะเอาไว้เชียร์ฟุตบอลไปด้วยกันก็สามารถเข้ามาเป็นครอบครัวเดียวกันกับผมในกลุ่ม @33up กันได้เลยนะครับ ในนั้นจะมีเพื่อนๆพี่ๆที่รักฟุตบอลเหมือนกันเกือบๆ 5,000 ชีวิตครับและที่สำคัญมีแนวทางบอลสดในแต่ละวันตัวเน้นตัววีชุดโครงการ by 3สเต็ปเทพให้ได้ติดตามกันด้วยนะครับแล้วยังไงขอเชิญทุกท่านเข้ามาอยู่ด้วยกันนะครับซึ่งเรามีกิจกรรมดีๆรออยู่เพียบไม่ต้องลุ้นให้เสียเวลาทั้งของรางวัลที่จัดเต็มไม่ว่าจะเป็นแก้วเก็บอุณหภูมิกระเป๋าเป้ผ้าปูที่นอนลาบูบูและเสื้อฟุตบอลสวยๆมาแจกให้ใส่ไปเชียร์ทีมที่คุณรักทีมที่คุณชอบกันอย่างจุใจครับเพราะฉะนั้นเข้ามากันได้ง่ายๆเลยนะครับเพียงแค่พิมพ์ @33up เข้าไปที่แอปสีเขียวครับแล้วไปที่เพิ่มเพื่อนใส่แอดนำหน้าและตามด้วย33 up นะครับหรือว่า 33UP ตามที่ทุกท่านเห็นอยู่ตรงหน้านี้เลยนะครับแล้วมาร่วมเป็นส่วนหนึ่งรู้ไปด้วยกันกับผม3สเต็ปเทพกันได้เลยครับวันนี้ไปเริ่มต้นกันที่เกมพรีเมียร์ลีกอังกฤษในเวลาตี 2นะครับเกมระหว่างแมนซิตี้กับวูฟแฮมตันโดยอัตราต่อรองเกมในคู่นี้แมนซิตี้ต่อลูกครึ่งผลงานการพบกันของทั้ง2ทีมใน5เกมหลังสุดนะครับเป็นแมนซิตี้ครับที่เอาชนะไปได้4ครั้งวูฟแฮมตันเอาชนะไปได้1ครั้งฟอร์ม5นัดหลังสุดของแมนซิตี้ชนะ4เสมอ1โดยชนะฟอเรสต์ 2-0 ชนะแอสตันวิลล่า 2-1 ชนะเอเวอร์ตัน 2-0 ชนะคริสตัลพาเลซ 5-2 และเสมอแมนยูไนเต็ด 0-0 เรือใบสีฟ้ากลับมาอยู่ในฟอร์มที่แข็งแกร่งอีกครั้งหลังชนะ 6-7 เกมหลังสุดรวมทุกรายการและล่าสุดก็เข้าชิงชนะเลิศ FA คัพกับคริสตัลพาเลซหลังชนะฟอเรสต์ 2-0 ส่วนในลีกอยู่อันดับที่ 4 ห่างอันดับที่ 6 คะแนนเดียวในช่วงโค้งสุดท้ายกับโปรแกรม 4 เกมที่เหลือสภาพทีมไม่มีปัญหาเพิ่มเติมโดยยันโรดี้เนธานอาเก้จอห์นสโตนและเออร์ลิงฮาแลนด์แต่ก็จะได้เอเดอร์ซอนมือหนึ่งหายเจ็บคนขาหนีบกลับมาลงเฝ้าเสาในเกม FA ครับคาดว่าเป๊ป กวาร์ดิโอลาอาจจะใช้สูตร 4-3-1-2 เหมือนเกมล่าสุดคูน่าใช้ความเร็วของซาวินโยกับโอมามามูสในการเจาะตาข่ายโดยมีเควินเดอบรอยได้โอกาสในการปั้นเกมแทนที่แจ็คจูดิต3ประสานตรงกลางเป็นลิโก้รูอิสเบนาโดซิวาและมาเตโอโควาซิชส่วนแนวรับยอสโกกวาดิโอหุบเข้ามายืนเซนเตอร์คู่กับรูเบนดีอาร์ตฟูลแบ็กมาใช้มาเตอุสนูเนสนิโกโอไลลี่ดาวรุ่งพุ่งแรงทำงานร่วมกันฟอร์ม5นัดสุดของวูฟแฮมตันชนะรวดทั้ง5นัดโดยชนะเลสเตอร์ซิตี้ 3-0 ชนะแมนยูไนเต็ด 1-0 ชนะสเปอร์ 4-2 ชนะอิปสวิชทาวน์ 2-1 และชนะเวสต์แฮม 1-0 หมาป่าร้อนแรงไม่มีแผ่วชนะรวด 6 เกมลีกติดต่อกันไปขึ้นมาอยู่อันดับที่ 13 ของตารางยังเหนือความคาดหมายสภาพทีมมีปัญหาตัวเจ็บไม่น้อยเลออนซิโวเมเอนโซกอนซาเลสซาซาคาลาซิสและเยซอนมอสเกียร่าสู้ลงสนามทั้งหมดส่วนแซมจอห์นสโตนและเปโรลีมาต้องเช็คความฟิตแต่ก็จะได้โซซาซาควางอีชานและชองริกแหน่เบลกาดหายเจ็บกลับมาทั้งหมดวิตอร์เปเรล่ากุนซือชาวโปรตุเกสยึดหมาก 3-4-3 เช่นเดิมหน้าเป้าจะเป็นสเตลาเซนที่ทำ 13 ประตูในลีกพร้อมซันโมโดยมีมาสเตลคุนยาและมาเชล มูเนซี่ปั้นเกมสนับสนุนห้องเครื่องเป็นคู่หูแซมบ้าชูอัลโกเมสประสานงานกับอันเดรทัศนะทั้งสองทีมต่างอยู่ในฟอร์มที่ยอดเยี่ยมด้วยกันทั้งคู่รวยสีฟ้ากลับมาจูนเครื่องติดอีกครั้งเกมรุกลงตัวมากขึ้นเรื่อยๆแต่เกมรับยังมีช่องโหว่ให้โจมตีขณะที่หมาป่ากำลังมั่นใจเกมรุกจัดจ้านไม่เบาแดนกลางแน่นดูแล้วซิตี้ดีพอคว้า3แต้มแต่อาจจะกดไม่ถึงเรทเชียร์วูแฮมตันปลอดภัยกว่าฟันธงรองวูแฮมตันแพ้แค่ 1-2 ครับด้วยในเกมฟาดแข้งระหว่างแมนซิตี้กับวูแฮมตันเรามีกิจกรรมพิเศษเพื่อแฟนๆให้ได้ร่วมลุ้นร่วมเชียร์ไปพร้อมกันในวันนี้ด้วยการทายผลสกอร์ในคู่นี้ว่าผลสกอร์จะจบลงที่สกอร์เท่าไหร่และทีมไหนจะเป็นผู้ชนะโดยคอมเมนต์ทายผลมาได้ที่ใต้คลิปนี้ทายถูกแคปหน้าจอส่งไปที่ @33up อย่าลืมมีแอดนำหน้านะครับรับไปเลย100 บาทคู่ที่2นะครับเกมกันโชซีไลอิตาลีในเวลา 1:45 นาทีเกมระหว่างโตริโนกับเวเนเซียโดยอัตราต่อรองเกมในคู่นี้โตริโนต่อครึ่งลูกผลงานการพบกันของทั้ง2ทีมใน5เกมหลังสุดนะครับเป็นโตริโนที่เอาชนะไปได้2ครั้งเวเนเซียเอาชนะไปได้1ครั้งและอีก2ครั้งจบลงด้วยการเสมอกันฟอร์ม5นัดหลังสุดของโตริโนชนะ1เสมอ2แพ้2โดยแพ้นาโปลี 0-2 ชนะอูดิเนเซ่ 2-0 แพ้โคโม 0-1 เสมอเวโรนา 1-1 และเสมอลาซิโอ 1-1 กระทิงหินพ่ายนาโปลี 0-2 เมื่อสัปดาห์ที่แล้วชนะแค่นัดเดียวจาก 5 เกมลีกหลังสุดอยู่ในอันดับที่ 10 เหมือนเดิมหมดลุ้นโควต้ายุโรปแล้วสภาพทีมจะขาดวาเลนติน ราซาโรที่ติดโทษแบนหลังสะสมใบเหลืองครบโควต้าขณะที่ดูวานซาปาตาและเอเมียนฮานอินบานยังคงได้รับบาดเจ็บชุดลงสนามนอกจากนั้นยังต้องลุ้นเช็คความฟิตของนิโคล่าวาลาเซสซานอฟซับว่าและเปิดชูดแต่ก็จะได้วากิดัสไจเนติสผลทดแบนกลับมากุนซือเปาโลวาโนรีเตรียมจัดทีมด้วยระบบ 4-3-2-1 หน้าเป้าจะเป็นเชอาดัมกองหน้าสกอตแลนด์ที่ทำ10 ประตูในฤดูกาลนี้โดยมีอันโตนิโอ ซานาเบรียและเอลยิปเอลมาร์ปั้นเกมสนับสนุนฟอร์ม5นัดหลังสุดของเวเนเซียชนะ1เสมอ2แพ้2โดยแพ้เอซีมิลาน 0-2 เสมอเอมโปลี 2-2 ชนะมอนซ่า 1-0 เสมอเลเช่ 1-1 และแพ้โบโลญญา 0-1 เวเนเซียพ่ายมิลานขาด 0-2 ยังอยู่อันดับที่ 18 ห่างโซนปลอดภัย 2 คะแนนต้องลุ้นหนีตกชั้นในช่วงโค้งสุดท้าย 4 เกมที่เหลือสภาพทีมจะขาดแค่ไมเคิลสโวโบดาที่ยังไม่หายจากอาการบาดเจ็บแต่จะได้ฟิลิปสแตนโควิชกลับมาฟิตเป็นตัวสำรองในเกมล่าสุดกุนซือยูเซบิโอ ดิฟานเชสโกจัดทัพด้วยระบบ 3-5-2 คู่น่าจะวางคริสเตียน กิชชา กับดานิเอลฟิล่าลงลาดตาข่ายด้วยกันโดยมีกิเก้เปเรสฮันนิโคลูซี่คาวินยาและจาลูก้าบูซิโอเป็น3ประสานห้องเครื่องวิงแบ็กส่งอเลซิโอแชบินและมิเกลเอกิลเอลเลอร์สันขับเคลื่อนทัศนะโตริโนฟอร์มไม่แข็งแกร่งแต่ยังได้เปรียบเรื่องเสียงเชียร์ขณะที่เวเนเซียสู้ยิบตาช่วงหลังเหนียวแน่นขึ้นเยอะและเก็บแต้มได้อย่างต่อเนื่องสภาพทีมค่อนข้างมีทางเลือกมากกว่าดูและมีโอกาสบุกมายันเสมอกลับออกไปฟันธงรองเวเนเซียไม่แพ้ 1-1 คู่ที่ 3 ครับเกมลาลิกาสเปนในเวลาตี 2เกมระหว่างราโยเบเยกโนกับเคตาเฟ่ด้วยอัตราต่อรองเกมในคู่นี้ราโยเบเยกโนต่อปปผลงานกับพวกแข่งของทั้ง 2 ทีมใน 5 เกมหลังสุดนะครับเป็นราโยเบเยกโนที่ชนะไปได้ 1 ครั้งส่วนอีก 4 ครั้งจบลงด้วยการเสมอกันฟอร์ม 5 นัดหลังสุดของราโยเบเยกโนชนะ 1 เสมอ 1 แพ้ 3 โดยแพ้แอตเลติโกมาดริด 0-3 เสมอบาเลนเซีย 1-1 แพ้แอตเลติกบิลเบา 1-3 แพ้เอสปานยอล 0-4 และชนะอาราเบส 2-0 ราโยเบเยกโนหล่นมาอยู่อันดับที่ 11 หลังพ่ายแอตเลติโกมาดริด 0-3 ในเกมล่าสุดและได้แค่แต้มเดียวจาก 4 เกมหลังสุดห่างพื้นที่ยุโรป 3 คะแนนสภาพทีมจะขาดอับดุลมูมินเซคิโอกาเมโยและโจนาธานมอนเจลที่สภาพร่างกายไม่สมบูรณ์ทั้งหมดกุนซือเอ็นยิโกเปเรสเตรียมจัดทัพด้วยระบบ 4-2-3-1 นับว่าจะวางแรนดี้เอนเตกาเป็นตัวจบสกอร์ด้วยมีคอเคเดฟูโตสผู้นายโลเปสและอัลบาโรกาเซียปั้นเกมสนับสนุนฟอร์ม 5 นัดหลังสุดของเคตาเฟ่ชนะ 1 แพ้ 4 โดยแพ้เรอัลมาดริด 0-1 แพ้เอสปันยอล 0-1 แพ้ลาสปามัส 1-3 ชนะเรอัลบายาโดลิด 4-0 และแพ้เบียร์เรอัล 1-2 เคตาเฟ่ฟอร์มไม่ดีพ่ายถึง 4 จาก 5 เกมหลังสุดหล่นมาอยู่อันดับที่ 12 ห่างพื้นที่ยุโรป 5 คะแนนสภาพทีมจะขาดอัลลองนิยอมสภาพร่างกายไม่สมบูรณ์แต่จะได้คริสตันตาร์อูเซ่โพเตอร์แบงกลับมาส่วนอาวาโรโรดิเกสต้องประเมินความฟิตกุนซือโคเซ่บอดารัสจัดทัพด้วยระบบ 4-2-3-1 หน้าบอลจะส่งหวนมี่ลงลาดตาข่ายโดยมีรามอนเปรัสมาโรอารัมบารีและหวนเบนาเดินเกมสนับสนุนห้องเครื่องเป็นหลุยมียากับดาโกนามเชอร์นี่ทัศนะ2ทีมกลางตารางห่างกัน2คะแนนและยังมีลุ้นโควต้ายุโรปเล็กๆราโยในบ้าน drop ลงไปไม่ชนะ 5 เกมลีกล่าสุดและได้แค่3คะแนนขณะที่เคตาเฟ่นอกบ้านดีเหลือเชื่อชนะ 6 จาก 8 เกมล่าสุดดูแล้วดีพอบุกมาคว้าแต้มกลับออกไปฟันธงรองเคตาเฟ่ยันอยู่ 1-1 คู่ที่ 4 นะครับเกมบุนเดสลีกาเยอรมันในเวลา 1:30 เกมระหว่างไฮเดนไฮม์กับโบคุมด้วยอัตราต่อรองเกมในคู่นี้ไฮเดนไฮม์ต่อปกผลงานกับพวกแกของทั้ง 2 ทีมใน 5 เกมหลังสุดนะครับเป็นโบคุมด้วยชนะไปได้ 3 ครั้งส่วนอีก 2 ครั้งจบลงด้วยการเสมอกันฟอร์ม 5 นัดหลังสุดของไฮเดนไฮม์ชนะ 2 แพ้ 3 โดยชนะสตุตการ์ 1-0 แพ้บาเยิร์นมิวนิก 0-4 แพ้แฟรงก์เฟิร์ต 0-3 แพ้เลเวอร์คูเซ่น 0-1 และชนะโวล์ฟสบวก 1-0 ไฮเดนไฮม์แรงไปบุกชนะสตุตการ์ 1-0 ในเกมล่าสุดหยุดผลงานพ่าย 3 เกมซ้อนอยู่อันดับที่ 16 อันเป็นพื้นที่เพลย์ออฟหนีตกชั้นห่างโซนปลอดภัยเหลือ 5 คะแนนขณะที่เหลือการแข่งขันอีก 3 เกมสุดท้ายสภาพทีมจะขาดนิคาร์ดอสที่ติดโทษแบนรวมถึงมาติอัสออนซักและบูดูซิฟซิวาเซ่ที่ยังเจ็บไม่หายกุนซือฟรังก์ชมิดจัดทัพด้วยระบบ 4-2-3-1 นับเป้าจะวางมาวินที่ริงเกอร์ลงล่าตาข่าย โดยมีเชอร์ลอตคอนเต้ อาเดียนเบกและฟรานทันซิกเดินเกมสนับสนุน ฟอร์ม 5 นัดล่าสุดของโบคุมเสมอ 1 แพ้ 4 โดยเสมออูนิโอนเบอร์ลิน 1-1 แพ้เบรเมน 0-1 แพ้เอาส์บวก 1-2 แพ้สตุตการ์ 0-4 และแพ้เลเวอร์คูเซ่น 1-3 โบคุมตามที่เสมออูนิโอนเบอร์ลิน 1-1 ในเกมล่าสุดเก็บแต้มแรกจาก 6 เกมหลังสุดอยู่บุนเดสลีกาห่างพื้นที่เพลย์ออฟ 4 คะแนนในช่วง 3 เกมสุดท้าย สภาพทีมจะได้อิบราฮิมาซิโซโก้พ้นตำแหน่งกลับมาแต่จะขาดโคชิมิโยชิแข้งญี่ปุ่นที่เจ็บต้นขาที่เหลือไม่มีปัญหาเพิ่มเติมกุนซือดีเทอร์เฮสคิงจะทับด้วยระบบ 3-5-2 คู่หน้าจะวางจอจอร์ดมาสูรัตและฟิลิปโฮกมันลงล่าตาข่ายด้วยกัน โดยมีมาตุสเบโร เออร์ฮาน มาวิซ่า และทอมเคราทำงานด้วยกันตรงกลาง วิงแบ็กเป็นเฟลิกพาสตาและมักซิมิเลียมวินเทคทัศนะ คู่นี้หนีตกชั้นโดยตรงไฮเดนไฮม์กุมสถานการณ์ในมือด้วยระยะห่าง 4 คะแนนแถมเกมนี้ได้เปรียบเรื่องเสียงเชียร์อย่างไรก็ตามโบคุมมีฮึดให้เห็นนอกบ้านไม่ธรรมดาดูแล้วสู้ยิบตาหน้าแบ่งแต้มกลับออกไปฟันธงรองโบคุมยันเจ้า 1-1 คู่ที่ 5 ครับเกมลีกเอิงฝรั่งเศสในเวลา 1:45 นาทีเกมระหว่างนิสกับแรงโดยอัตราต่อรองเกมในคู่นี้นิสต่อลูกควบลูกครึ่งผลงานการพบกันของทั้ง 2 ทีมใน 5 เกมหลังสุดนะครับเป็นนิสที่เอาชนะไปได้ 2 ครั้งส่วนอีก 3 ครั้งจบลงด้วยการเสมอกัน ฟอร์ม 5 นัดหลังสุดของนิสชนะ 2 เสมอ 1 แพ้ 2 โดยชนะปารีสแซงต์แชร์แมง 3-1 ชนะอองเช่ 2-1 เสมอสตาร์บุก 2-2 แพ้หน่อง 1-2 และแพ้โมนาโก 1-2 นิสกลายเป็นทีมแรกที่ยัดเยียดความปราชัยให้กับ PSG หลังบุกชนะ 3-1 เมื่อสัปดาห์ที่แล้วยังอยู่อันดับที่ 6 ห่างพื้นที่แชมเปี้ยนส์ลีกแค่แต้มเดียวครับสภาพทีมจะขาดปากกาหลังมอยบอมบีโต้ชุดลงสนามเนื่องจากเจ็บข้อมือเช่นเดียวกับกลุ่มตัวเจ็บอย่างเตเรมมอฟฟี่ม็อกกรองซอกซงและตองกีเอ็นดิมเบเล่ที่ยังไม่สมบูรณ์โดยลายหลังล่าสุดยังเจ็บโคนขาหนีบกุนซือฟรองไอเซ่อาจปรับมาเล่นในระบบ 3-4-3 แดนน่าจะเป็นเกตองลาบอดยืนตรงกลางขนับข้ามด้วยเอวองเกชองและเยเรมี่โบกาโดยม็อกกองซอกซงที่ทำ2ประตูในเกมที่แล้วพร้อมเป็นทีเด็ดในแดนกลางฟอร์ม 5 นัดหลังสุดของแรงชนะ 3 เสมอ 1 แพ้ 1 ด้วยเสมอมงปริเย่ 0-0 ชนะตูลูส 1-0 ชนะลอง 2-0 แพ้สตาร์บุก 0-1 และชนะคาน 2-1 แรงบุกเสมอมองปริเย่แบบไร้สกอร์เมื่อสัปดาห์ที่แล้วอยู่อันดับที่ 13 ห่างไปที่เพลย์ออฟหนีตกชั้น 5 คะแนนในช่วงโปรแกรมโค้งสุดท้าย 3 เกมที่เหลือสภาพทีมหมดสิทธิ์ใช้งานเรดาคลาดาและโมฮัมเหม็ดดารามีที่พักยาวจนจบฤดูกาลเนื่องจากเจ็บหัวเข่าทั้งคู่รวมถึงจุนยะอิโตะปีกญี่ปุ่นที่เจ็บข้อเท้าจากเกมล่าสุดส่วนยาย่าโฟฟาน่าและโจเซฟโอฮูมูต้องเช็คความฟิตกุนซือซองบ้าดียาวาร่าเตรียมจัดทัพด้วยระบบ 5-4-1 หน้าบอลจะเป็นจอแดนเฟฟอกริมเส้นเป็นมามาดูเดียก้อนจับเคนโตะดากามูระลากเหลือห้องเครื่องอามาดูโกเน่กับเวลอมตองอองตองกาน่าทำงานด้วยกันทัศนะนี้เรียกความมั่นใจจากชัยชนะในเกมล่าสุดเกมนี้ได้เปรียบเรื่องเสียงเชียร์คุณภาพโดยรวมเหนือกว่าขณะที่แรงระยะหลังผลงานทำได้ดีกว่านะครับแพ้ยากเกมรับเหนียวแน่นแต่เกมรุกก็ฝืดตามไปด้วยเจ้าถิ่นกำลังลุ้นโควต้าแชมเปี้ยนส์ลีกหน้ามีลูกฮึดบทชนะเรนี่แพงไปนิดแต่ก็ยังน่าลุ้นครับฟันธงต่อนิสเชือด 2-0 คู่ที่ 6 เป็นเกมเฟิร์สดิวิชั่นเบลเยียมกลุ่มเพลย์ออฟคอนเฟอเรนซ์ลีกในเวลา 01:45 นาทีเกมระหว่างเวสเตอร์โลกับเดนเดอร์ด้วยอัตราต่อรองเกมในคู่นี้เวสเตอร์โลต่อครึ่งควบลูกผลงานการพบกันของทั้ง 2 ทีมใน 5 เกมหลังสุดนะครับผลัดกันแพ้และผลัดกันชนะทีมมา 2 ครั้งส่วนอีก 1 ครั้งจบลงด้วยการเสมอกัน ฟอร์ม 5 นัดหลังสุดของเวสเตอร์โลชนะ 1 เสมอ 4 ด้วยเสมอมิเชเลน 2-2 ชนะมิเชเลน 3-2 เสมอสตองดาลีแอด 1-1 เสมอสปอร์ติ้งชาเลลัว 2-2 และเสมอลูวิน 2-2 เวสเตอร์โลอยู่อันดับที่ 3 กลุ่มเพย์ออฟคอนเฟอเรนซ์ลีกห่างอันดับที่ 1 และโควต้ายุโรปอยู่ 4 คะแนนขณะที่เหลือเกมในมือ 4 นัด สภาพทีมจะขาดจอร์แดนบอสกองกลางและบาการีไฮดาร่ากองหลังที่บาดเจ็บทั้งคู่ ส่วนแฟนานกูเร่กองหน้าเจ็บหัวเข่าต้องเช็คความฟิตกุนซือชิมมี่ซีโมนจัดทัพด้วยระบบ 4-2-3-1 ด้านบอลจะวางมาริยาฟีแกนฮอกโคแอดลงล่าตาข่ายโดยมีโยซิมาอันโกเซโทมัสฟานเดนเคบุสและอีซาซากาโมโตะแข้งสมุไรปั้นเกมรุกสนับสนุน ฟอร์ม 5 นัดล่าสุดของเดนเดอร์ชนะ 1 เสมอ 2 แพ้ 2 โดยแพ้สปอร์ติ้งซาลาลัว 1-4 ชนะสปอร์ติ้งซาลาลัว 2-1 เสมอลูวิน 4-4 เสมอสตอนดาลีแอด 1-1 และแพ้มิเชเลน 2-5 เดนเดอร์อยู่อันดับที่ 5 กลุ่มเพย์ออฟคอนเฟอเรนซ์ลีกห่างโควต้ายุโรป 6 คะแนนเหลือเกมในมือ 4 นัดสุดท้ายเช่นกันนะครับสภาพทีมมีปัญหาเพิ่มเติมตัวเจ็บเพียบไม่ว่าจะเป็นโยคิสปูเป้โนอาเอ็มบองบ้ารัตนาโอรัสมันโกนทอมโฮนมิเชลลันเลมานและอัลคาโรฟีล่าช่วงลงสนามทั้งหมดกุนซือแวซองอุกวาสจัดทัพด้วยระบบ 3-4-1-2 คู่น่าจะเป็นออเรเรียงไชเดอร์กับบรูนี่เอ็นซิมบ้าลงล่าตาข่ายด้วยกันโดยมีโรมานคเวสสมมติเพลย์เมเกอร์ทัศนะเวสเตโลช่วงหลังฝืดไปหน่อยเสมอ 4 จาก 5 เกมหลังสุดแต่เกมนี้ได้เปรียบเรื่องเสียงเชียร์คุณภาพยังเหนือกว่าบางๆที่สำคัญเดนเดอร์สุดจะแย่นอกบ้าน 8 เกมลีกล่าสุดพ่ายไปถึง 7 นัดด้วยกันเจอกันมักเป็นบ้านใครบ้านมันอยู่แล้วคู่นี้ลุ้นเวสเตโลกดขาด2ตรงฟันธงเวสเตโลฉลุย 2-0 คู่ที่ 7 เป็นเกมเอลีกออสเตรเลียในเวลาบ่าย 2 โมงครึ่งเกมระหว่างเวลลิตันฟินิกพบกับเพิร์ธกอรี่ด้วยอัตราต่อรองเกมในคู่นี้เวลลิตันฟินิกต่อปกผลงานกับพวกแกงของทั้ง 2 ทีมใน 5 เกมหลังสุดนะครับเป็นเวลลิตันฟินิกที่เอาชนะไม่ได้ 3 ครั้งสถิติ2ครั้งจบลงด้วยการเสมอกันฟอร์ม 5 นัดล่าสุดของเวลลิตันฟินิกชนะ 1 เสมอ 1 แพ้ 3 โดยแพ้บริสเบนรอ 0-1 แพ้แอดิเลดยูไนเต็ด 2-3 แพ้เมลเบิร์นวิกตอรี่ 2-3 ชนะนิวคาสเซิลเจ็ต 2-1 เสมอเวสเทิร์นซิดนีย์ 2-2 เวลลิตันฟินิกพ่ายรวด 3 เกมติดต่อกันอยู่อันดับที่ 11 ได้โควต้าเพลย์ออฟออสเตรเลียครับแน่นอนแล้ว สภาพทีมจะขาดฟรานซิสโกเคลัสเดสลูคัสเคลลี่ฮิลและสเตฟานโคลาคอฟสกี้ที่บาดเจ็บทั้งหมดกุนซือจานคาโล อิตาเรโนเตรียมจัดทัพด้วยระบบ 5-3-2 คู่น่าจะเป็นฮิเดกิ อิชิเกะกับคอสตาบาบาลูเซตลงล่างตาข่ายโดยมีแมสทิวเชอริแดนอเล็กดูเฟอร์กัปตันทีมและคาซุกิ นากาซาวะคุมแดนกลางฟอร์ม 5 นัดล่าสุดของเพิร์ธกอรี่ชนะ 1 แพ้ 4 โดยแพ้ออกแลนด์ 0-1 ชนะแอดิเลดยูไนเต็ด 4-1 แพ้เวสเทิร์นยูไนเต็ด 1-3 แพ้เซนทรัลโครส 1-3 และแพ้บริสเบนรอ 1-3 เพิร์ธกอรี่อยู่บ๊วยอันดับที่ 13 ลีกแดนจิงโจ้สภาพทีมจะขาดแซคลิโซลาสกี้อันเดียโนเลบีฟลัสแลนเวลและดาวิดวิลเลียมที่บาดเจ็บทั้งหมดกุนซือดาวิดสลีดิสเตรียมจัดทัพด้วยระบบ 4-4-2 คู่น่าจะเป็นอาดัมแท็กกากัปตันทีมกับเจแลนเฟียแมนลงหน้าตาข่ายด้วยกันโดยมีนิโคล่าบิเลอูนิสกับเทรนออสเลอร์ปั้นเกมริมเส้นตรงกลางเป็นวินเฟรเน่กับลุกอามาร์ตคุมเกมด้วยกันทัศนะเกมสุดท้ายของทั้งสองทีมฟอร์มไม่ดีทั้งคู่เวลิตันฟีนิกซ์ได้เปรียบเรื่องเสียงเชียร์หน้ามีลูกฮึดขณะที่เพิร์ธกอรี่อยู่บอยไม่มีลูกฮึดให้เห็นเวลิตันฟีนิกซ์มีสถิติที่เจอกันที่เหนือกว่าด้วยดูแล้วน่าเบียดชนะไม่ยากฟันธงต่อเวลิตันฟีนิกซ์แฟนหนุน 2-1 ปิดท้ายในเกมคู่ที่ 8 นะครับเกมเอลีกออสเตรเลียในเวลา 4:35 นาทีเกมระหว่างเซนทรัลโครสกับบริสเบนรอด้วยอัตราต่อรองเกมในคู่นี้บริสเบนรอต่อปปผลงานการพบกันของทั้ง 2 ทีมใน 5 เกมหลังสุดนะครับเป็นเซนทรัลโครสครับที่เอาชนะไปได้ 4 ครั้งส่วนบริสเบนรอเอาชนะไปได้ 1 ครั้งฟอร์ม 5 นัดหลังสุดของเซนทรัลโครสชนะ 1 เสมอ 2 แพ้ 2 โดยเสมอแม็กอาเธอร์ 2-2 แพ้นิวคาสเซิลเจ็ต 0-6 แพ้เมลเบิร์นซิตี้ 0-1 ชนะเพิร์ธกอรี่ 3-1 และเสมอออกแลนด์ 2-2 เซนทรัลโคสตามที่เสมอแม็กอาเธอร์ 2-2 ในเกมล่าสุดอยู่อันดับที่ 10 ของตารางหมดสิทธิ์ลุ้นโควต้า AFC Champions League 2 แน่นอนแล้วสภาพทีมจะขาดเซนเซนบิลลี่กองกลางกัปตันทีมไรอันเอ็ดมอนสันและแบรดแท็บที่บาดเจ็บทั้งหมดกุนซือมาร์คแจ็คสันเตรียมจัดทัพด้วยระบบ 4-4-2 คู่น่าจะวางอาลูคูโอกับอาเธอร์เดริมาลงล่าตาข่ายด้วยการแดนกลางมีอันฟี่แม็กคามอนกับไฮเอเมสคุมเกมด้วยการขณะที่มิเกลดิฟิซิโอกับมิคาเอลโดกาลากเลื้อยริมเส้นฟอร์ม 5 นัดหลังสุดของบริสเบนรอชนะ 2 เสมอ 1 แพ้ 2 โดยชนะเวนิตันฟินิกซ์ 1-0 เสมอเอดิเลดยูไนเต็ด 1-1 ชนะเวสเทิร์นยูไนเต็ด 2-1 แพ้เมลเบิร์นซิตี้ 2-3 และแพ้แม็กอาเธอร์ 1-5 บริสเบนรออยู่อันดับที่ 12 รองบ๊วยแม้เก็บได้ 7 แต้มใน 3 เกมหลังสุดได้โควต้าเพลย์ออฟออสเตรเลียครับสภาพทีมขาด2กองหลังโคเรบาวและเบนวอลแลนที่บาดเจ็บทั้งคู่กุนซือรูเบนแซดโควิดเตรียมจัดทัพด้วยระบบ 4-4-2 คู่น่าจะเป็นอาซูมาอาบูบากากับโฟแรนเบเรนกูเย่แข้งฝรั่งเศสลงล่าตะข่ายด้วยการริมเส้นเบนเฮนรี่โอเร่กับเบนฮันโลแลนลากเลื้อยห้องเครื่องเจโอเชียกัปตันทีมกับแซมคลีนคุมเกมทัศนะ2ทีมกลุ่มท้ายตลาดเซนตันโครสได้เปรียบเรื่องเสียงเชียร์แม้ฟอร์มไม่ดีเท่าไหร่ผิดกับบริสเบนรอที่กำลังมั่นใจจากชัยชนะ2ใน 3 เกมหลังสุดอย่างไรก็ตามสถิติเจอกันเซนทรัลโครสยังเหนือกว่าด้ามีลูกฮึดเกมนี้ไม่แพ้ฟันธงรองเซนทรัลโครสไม่แพ้เสมอกันไป 1-1 และนี่คือทีเด็ด3สเต็ปเทพในค่ำคืนของวันศุกร์ที่ 2 พฤษภาคมนะครับใส่เลยวูฟแฮมตันเวเนเซียเคตาเฟ่โบคุมนิสเวสเตโลเวริตันฟินิกและเซนทรัลโครสมั่นใจเข้าวินทุกแบบแน่นอนและย้ำกันอีกครั้งวันนี้ห้ามพลาดกับกิจกรรมพิเศษเพื่อแฟนๆดูในเกมฟาดแข่งระหว่างแอตเลติกบิลเบากับแมนยูไนเต็ดเรามีกิจกรรมพิเศษเพื่อแฟนๆให้ได้ร่วมลุ้นร่วมเชียร์ไปพร้อมกันในวันนี้ด้วยการทายผลสกอร์ในคู่นี้ว่าผลสกอร์จะจบลงที่สกอร์เท่าไหร่และทีมไหนจะเป็นผู้ชนะโดยคอมเมนต์ทายผลมาได้ที่ใต้คลิปนี้ทายถูกแคปหน้าจอส่งไปที่ @33up อย่าลืมมีแอดนำหน้านะครับรับไปเลย 100 บาท ส่วนใครนะครับที่อยากจะมีกลุ่มเอาไว้พูดคุยแลกเปลี่ยนเกี่ยวกับเรื่องของฟุตบอล หรืออยากจะเอาไว้เชียร์ฟุตบอลไปด้วยกัน ก็สามารถเข้ามาเป็นครอบครัวเดียวกันกับผม ในกลุ่ม @33up กันได้เลยนะครับ เพียงแค่พิมพ์ @33up เข้าไปที่แอปสีเขียวครับ แล้วไปที่เพิ่มเพื่อน ใส่แอดนำหน้าแล้วตามด้วย 33 up นะครับ หรือว่า 33UP ตามที่ทุกท่านเห็นอยู่ตรงหน้านี้เลยนะครับ แล้วมาร่วมเป็นส่วนหนึ่งลุ้นไปด้วยกันกับผม 3สเต็ปเทพกันได้เลยครับ และพบกันในคลิปใหม่ๆทุกๆวัน ขอบคุณทุกท่านที่ติดตาม แล้วเจอกันใหม่สวัสดีครับ